คำว่าพุทธานุสติกรรมฐานแปลว่านึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ คือว่าจะมีเวลาภาวนาหรือไม่ภาวนาก็ตาม ปกติถ้าใจมีความสุขใจมีลมว่างก็นึกถึงพระพุทธเจ้า การนึกถึงพระพุทธเจ้าเรียกว่าพุทธานุสติ ถ้าเวลาภาวนา เวลาภาวนานี่จะใช้จุดใดจุดหนึ่งในกรรมในอิติปิโสบทต้นใช้ได้หมด แต่ว่าส่วนมากที่ใช้กันใช้คำว่าพุทโธ ภาวนาว่าพุทโธคือให้ใจเข้านึกว่าพุทให้ใจออกนึกว่าโธ ทีนี้เป็นที่เวลาที่ภาวนาไป แต่ตามแบบจริงๆถ้าบอกว่าพุทธานุสตินี่จะทรงฌานจะทรงสมาธิได้ไม่สูง อย่างมากก็ถึงขั้นอุปจารสมาธิ แต่ว่าพระโบราณอาจารย์ท่านมีความฉลาดท่านแนะนำไว้ ให้เอาจิตใจจับนึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่ง การเอาจิตใจจับนึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งอันนี้เป็นกสิณ นี่ก่อนเริ่มอันเริ่มต้นอันดับแรกก็คือให้ใจเข้ารู้ว่าให้ใจเข้าควบคุมลมให้ใจก่อน หายใจออกรู้ว่าหายใจออก ให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นเราก็รู้ ถ้ารู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกอย่างนี้เป็นสมาธินานาปานุสติกรรมฐาน ต่อไปก็ใช้คำภาวนาควบ ให้ใจเข้านึกว่าพุทธหายใจออกนึกว่าโธ ก็สักมันลืมถ้าลืมไปเผลอไปก็เริ่มต้นกันใหม่ ถ้าจิตไปนึกถึงอย่างอื่นเข้ามาแทรกก็เป็นของธรรมดามันรู้สึกตัวว่าเผลอไปก็เริ่มต้นใหม่ให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธ ตอนนี้ตอนจับภาพพระพุทธรูป จับภาพพระอันดับแรกให้ลืมตาดูพระพุทธรูปก่อน ถ้าเห็นภาพพระพุทธรูปก็จำภาพพระพุทธรูปไม่ได้พร้อมกันนั้นในใจก็นึกว่าพุทโธ หลังจากนั้นก็หลับตานึกถึงภาพพระพุทธรูป ภาวนาว่าพุทโธคือให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโธ แต่พอเผลอไปจิตเฟื่องภาพเลือนไปจากใจก็ลืมตาดูใหม่ ลืมตาไปแล้วก็หลับจำภาพได้แล้วก็หลับตาภาวนาตามนี้ นี่ตอนที่ภาวนาและประกอบด้วยภาพเป็นกสิณ เป็นกสิณด้วยเป็นพุทธานุสติด้วยเป็นอานาปานุสติด้วยสามอย่าง การรู้ลมให้ใจเข้าออกเป็นอานาปานุสติ การนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติการจับภาพพระพุทธเจ้าเป็นพุทธเป็นเป็นกสิณ ถ้าพระพุทธเจ้าสีเหลืองเป็นปิตกะกสิณ พระพุทธรูปนะพุทธรูปสีเหลืองเป็นปิตกะกสิณถ้าสีสีขาวเป็นโอทาตกสิณเป็นสีถ้าสีใสเป็นอาโลกสิณ นี่เวลาจับภาพไปในตอนแรกๆก็จะตัดภาพก็จะลืมบ้างเลือนบ้างเป็นของธรรมดา และในการต่อไปเมื่อจิตมีความเคยชินที่เรียกว่าสมาธิทรงตัว ภาพก็จะตั้งอยู่นาน คำว่านานก็อาจจะเป็นหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีก็ได้และภาพก็หายไป ถ้าภาพยังเป็นภาพพระพุทธรูปตามเดิมตามที่เราเห็น อย่างนี้ท่านถือว่ายังเป็นอุปขึ้นเข้าเข้าสู่อุปจารสมาธิเบื้องต้น ถ้าเราดูพุทธรูปรูปสีเหลืองอย่างพุทธชินราช ถ้าจำภาพพุทธราชพุทธชินราชสีเหลืองได้จำได้ทั้งองค์ เราหลับตานึกถึงภาพนั้นภาพนั้นปรากฏกับใจไม่ใช่ลอยมานะภาพภาพปรากฏกับใจ อย่างนี้เป็นอุปจารสมาธิเบื้องต้นก็ถือว่าเข้าเขตดีแล้ว ต่อไปต่อไปจิตจะมีการทรงตัวภาพพระพุทธรูปจะมีการแจ่มใสขึ้นในใจ เมื่อภาพรูปแจ่มใสขึ้นกว่าเดิมอย่างนี้ถือว่าสมาธิสูงขึ้น ต่อไปถ้าสมาธิดีขึ้นไปกว่านั้นจิตใจจะชุ่มชื่นมีความอิ่มเอิบการทรงตัวดี ภาพพระพุทธรูปสีเหลืองจะค่อยๆกลายเป็นสีขาวจะกลายจากเหลืองทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยค่อยๆกลาย ในที่สุดก็จะเป็นสีขาว อย่างนี้ถือว่าเป็นอุปจารสมาธิขั้นสูง และต่อไปจิตใจของเราสามารถจะบังคับขอพระพุทธภาพพุทธรูปนี้ยังอยู่สูงขึ้น จะเห็นภาพสูงขึ้น ขอภาพนี้อยู่ข้างหลังจะเห็นภาพข้างหลัง เห็นภาพขอภาพอยู่ข้างซ้ายเห็นข้างซ้ายเห็นขอภาพอยู่ข้างขวาเห็นขวา ได้ขอภาพที่จงใหญ่ขึ้นก็ภาพก็ใหญ่ขึ้นขอภาพที่เล็กลงก็เล็กลง อย่างนี้ถือว่าอุปจารสมาธิสูงสุด เหมาะแก่การใช้ที่เป็นคุยาน ต่อไปถ้าภาพพระรูปมีสภาพใสยิ่งขึ้นเป็นแก้ว อย่างนี้กับเวลานั้นกำลังจิตเป็นฌานสมาบัติ อันนี้ขอแนะนำพุทธานุสติกรรมฐานไว้เพียงเท่านี้นะ